เมนูต่อไปนะครับผมก็คือเมนูลูกค้านะครับผม อันนี้จะเป็นเมนูคอยสมัครสมาชิกให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการของทางร้านนะครับผม กดเข้าไปเลย แล้วก็จะพบกับหน้าแสดงข้อมูลสมาชิกของลูกค้านะครับผม ถ้ามีหลายคนอาจจะเรียงตามลำดับไป ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มข้อมูลของลูกค้านะครับผม ก็ไปที่มุมซ้ายมือข้างบนครับ จะมีคำว่าเพิ่ม แล้วก็จะพบกับหน้า pop-up การกรอกข้อมูลของลูกค้าคนใหม่เข้ามานั่นเอง เราก็กรอกข้อมูลตามที่หัวข้อได้เลย แล้วก็กำหนดบุคของประเภทของลูกค้าเป็นบุคเป็นประเภทรายบุคคล หรือเป็นในนามบริษัทนะครับผม แล้วทีนี้ถ้าเรากรอกทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้ว เราก็กดเพิ่มเข้าไปเลยครับผม ตรงนี้ อ่าแต่ตอนนี้ผมได้ทำการเพิ่มมาแล้วคนหนึ่งครับผม ก็คือตามนี้ นี่คือของลูกค้าของผม แล้วเดี๋ยวจะใช้ยังไง เราก็ไปที่หน้าสั่งอาหารครับผม ไปที่หน้านี้ แล้วเราก็เลือกสักโต๊ะหรือเลือกการสั่งอาหารมาหนึ่ง เลือกไปเลยครับผม อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเลือก แล้วก็ทำการสั่งอาหาร แล้วก็ใช้เป็นเช็คบิลไปเลยนะครับผม แล้วทีนี้เราก็จะทำการเช็คบิล มันก็จะมีตรงมุมขวามือตรงนี้ครับผม ตรงมุมขวามือตรงนี้จะมีให้เลือกใบกำกับภาษีแบบย่อ และใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบ ให้เรากดเป็นแบบเต็มรูปแบบ แล้วก็ดึงลูกค้ามาใช้โดยกดแว่นขยายตรงนี้ครับผม กดเลย อ่า แล้วตอนนี้มันก็ดึงข้อมูลของลูกค้าคนนี้มาแล้วครับผม แล้วเราก็ทำการรับเงินมาพอดีหรือว่าตามธนบัตรที่เราได้มา แล้วก็ประเภทการคิดเงินเป็นแบบไหนครับผม อ่า นี้ผมจะแบบรับเงินมาพอดีก่อนนะครับผม แล้วก็กดเช็คบิล มันก็ถามว่าต้องการบิลหรือไม่ ถ้าไม่ต้องการก็ตอบ no ถ้าต้องการตอบ yes นะครับผม ทีนี้ผมจะไม่ต้องการบิลละกัน โอเค ครับผม ในส่วนของสมาชิกหรือเมนูลูกค้าก็จะมีประมาณนี้ครับผม